เจริญสุขเจริญพรคณะสัตยาญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่าน วันนี้หลวงปู่พาทุกท่านมากราบสักการะ พระมหาวิหารพระสิทธัตถะพระพุทธเจ้า ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ พระธาตุ พระอรหันตธาตุภายในบริเวณนี้ขอเชิญทุกคนทุกท่านเข้ากราบขอพร อันศักดิ์สิทธิ์ ขอพรอันศักดิ์สิทธิ์ จงอำนวยพรให้กับทุกคนทุกท่านได้พบกับความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกท่านเทอญ ด้านนี้เป็น พระบรมสารีริกธาตุ อยู่ณวัดพระธาตุปางหมู ตำบลปางหมู อำเภอเมือง แม่ฮ่องสอน เป็นเมืองสามหมอก วิหารหลังนี้ทำด้วยไม้ทั้งหลัง และที่ประดิษฐาน องค์พระธาตุ ก็เป็น ทำด้วยไม้เหมือนกัน ครับด้านนี้เป็นพระ พระธาตุเจดีย์ ชื่อว่าพระธาตุปางหมู เป็นรูปทรงที่โดดเด่นเอกลักษณ์ แตกต่างจากพระธาตุเจดีย์อื่นๆ อยู่บนยอดเขาเนินเขา ด้านนี้กำลัง สร้างพระ พระเจ้าเปิดโลกองค์ใหญ่เนี่ย องค์ใหญ่ซึ่งอยู่บนยอดดอยมองลงไป ด้านล่างนู้นจะเห็นแต่หมอก ตอนนี้หมอกลงหมอกลงโดยรอบเลยครับ หมอกลงจัดขณะการนี้เวลาแปดโมงกว่าแล้ว แปดโมงกว่าก็ยังเป็นหมอกอยู่ เลยสมกับที่ชื่อว่าเมืองสามหมอก เมืองสามหมอกคือจะมีหมอก ทั้งปีสามฤดูเลย ไม่ว่าจะฤดูฤดูไหนก็มีหมอกเหมือนกันเมืองสามหมอก แห่งเมือง แม่